สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊โออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาต่อยอดนะคะ จากคลิปที่เราทำการ รับเงินรายได้ รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้านะคะ ก็คือได้รับเงินอุดหนุนโครงการหนูน้อยฟันดีจากสปสช.ค่ะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้บันทึกรายการในโปรแกรม Auto Excel ในขั้นตอนของการจัดทำ ใบเสร็จรับเงิน การทำใบนำส่งเงิน และทำใบสรุปใบนำส่งเงินในระบบ Auto Excel ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ นะคะ เราก็จะมาทำในระบบ โปรแกรมนะคะ Auto Excel นะคะ ก็คือมาทำต่อยอดนะคะ ก็คือ ในการ บันทึกรายการบัญชีนะคะ บันทึกรายการบัญชี ก็คือกรณีที่ศูนย์เด็กเล็กได้รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้ามาจากสปสช.เป็นโครงการอุดหนุน โครงการหนูน้อยฟันดีนะคะ 25,000 บาท ทีนี้คลิปที่แล้วเราทำเมนูในระบบข้อมูลรายรับไปแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาต่อยอดก็คือการบันทึกรายการบัญชีค่ะ เหมือนเดิมนะ เจ๊โอก็ต้องให้เครดิตกับผู้ที่ออกแบบโปรแกรมนี้ก่อนนะคะ ก็คือน้องศรัณย์ภัทรแก้วคำค่ะ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีอบต.ยายชา อำเภอสัมพันธ์ จังหวัดนครปฐมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ทีนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนของการบันทึกรายการบัญชีกรณีที่ศูนย์เด็กเล็กนะคะ ได้รับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้าค่ะ ฉะนั้น เป็นการรับเงินเราก็จะมาทำใบผ่านรายการบัญชีรับหรือใบ RV นะคะคลิกเข้าไปตรงเมนูนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาใส่ลำดับเลขที่ใบ RV เองนะคะ จาก ครั้งที่แล้วเป็นเลข1 ครั้งนี้ก็เริ่มต่อมาก็เป็นเลขที่2 ส่วนวันที่นะคะ จากโจทย์ค่ะ จากโจทย์ก็คือเราทำรายการกันวันที่ 20 ตุลา นะคะ เลือกวันที่ค่ะ เลือกวันเดือนปีเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้ กระบวนการนี้จะเป็นการบันทึกบัญชีนะคะ ในใบผ่านรายการรับหรือ RV ฉะนั้นการบันทึกบัญชีจะต้องมีการระบุช่องรายการรหัสบัญชี ช่องเดบิต และช่องเครดิต นะคะ ฉะนั้นรายการกับรหัสบัญชีเรามาเลือกชื่อบัญชีตรงนี้ค่ะ นะคะ ทีนี้รายการที่จะเกี่ยวข้องกับกรณีการรับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้านะคะ ฉะนั้นเรื่องของการรับเงินขาดไม่ได้เลยค่ะ ชื่อบัญชีที่จะต้องเกี่ยวข้องก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงิน นะคะ เรื่องของการรับเงินได้เงินรับเงินอะไรเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝาก เสมอเลยนะคะเลือกเข้าไป นะคะบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ กดลูกศรสีฟ้าค่ะ เห็นไหมคะตรงช่องรายการกับช่องรหัสบัญชีเขาก็จะลิงก์ชื่อบัญชีกับรหัสบัญชีมาให้เลยทีนี้รับเงิน ฉะนั้นจำนวนเงินที่ได้รับลงบัญชีช่องไหนล่ะระหว่างเดบิตกับเครดิตบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นการรับเงินมีการรับเงินเมื่อไหร่เดบิตค่ะ ตามจำนวนยอดเงินที่โจทย์บอกมาคือ 25,000 กด enter นะคะ ทีนี้การลงบัญชีเป็นหลักบัญชีคู่หลักบัญชีคู่หมายถึงว่าต้องมีการลงจำนวนเงินช่องเดบิตและก็ช่องเครดิต เดบิตกับเครดิตต้องเท่ากันด้วยนะคะอ่ะ บัญชีด้านเดบิตเราเลือกแล้วเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงินต่อไปค่ะ ด้านเครดิตนะคะเรามาเลือกชื่อบัญชีตรงนี้ค่ะ ทีนี้ด้านเครดิตก็คือ อะไรล่ะรายการไหนล่ะที่ทำให้เราได้รับเงินครั้งนี้ก็คือเราได้รับเงินมาจากรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า ฉะนั้นเราก็พิมพ์ keyword ไปค่ะว่า รับล่วงหน้า นะคะนี่มีชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องกับคำว่ารับล่วงหน้ามาให้เราเลือกเลย กรณีนี้ค่ะเลือกรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้า เลือกขึ้นมาแล้วกดลูกศรสีฟ้าค่ะ จำนวนเงินค่ะ มีรายได้ใส่จำนวนเงินด้านเครดิต 25,000 นะคะเลื่อนหน้าจอลงมาค่ะเดบิตกับเครดิตยอดเงิน2ช่องนี้ต้องเท่ากันเมื่อเท่ากันแล้วมาอธิบายรายการค่ะก็คือบ่งบอกที่มาที่ไปนิดนึงเนาะว่ารายการที่เรากำลังลงในใบผ่านรายการรับเนี่ยใบ RV เนี่ยเราทำอะไรกันนะคะก็พิมพ์ไปค่ะว่ารับเงิน อุดหนุน โครงการ หนูน้อยฟันดี จากใครจากสปสช.นะคะ อาจจะบอกว่าเป็นเช็ค ธนาคารธกส.ก็ได้ค่ะ นะคะก็คือเราใส่รายละเอียดอธิบายรายการไปเลยคืออ่านแล้วก็ให้เราเข้าใจเนาะว่าที่เรากำลังทำใบผ่านรายการรับเนี่ยคือมันสืบเนื่องมีต้นที่มาที่ไปเนี่ยต้นตอเนี่ยมาจากการที่เรากำลังทำอะไรกันก็คือรับเงินอุดหนุนโครงการหนูน้อยฟันดีนะคะจากสปสจ.เป็นเช็คธกส.ทีนี้เรียบร้อยละ กด ปุ่มตรงรูปเครื่องพิมพ์นะคะเรื่องเครื่องปริ้นนะคะเพื่อปริ้นรายการตัวนี้ออกมาปริ้นก่อนนะคะปริ้นออกมา แล้วก็ค่อยมากดรูปแผ่นดิส เพื่อที่จะทำการบันทึกข้อมูลค่ะแล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะกลับมาสู่หน้าจอหลักแล้วค่ะ พอทำใบผ่าน RV เรียบร้อยละ ทีนี้ก็มาถึงกระบวนการของการออกรายงานประจำวันออกรายงานประจำวันก็คือการทำรายงานสถานะการเงินประจำวันนะคะ คลิกเข้าไปเลย เลือกวันที่ค่ะ เราทำรายการวันที่เท่าไหร่เราก็เลือกวันที่วันนั้นเนาะก็คือ 20 ตุลา64 เห็นไหมคะ พอเราเลือกวันที่ถูกต้องยอดเงินเขาก็จะลิงก์มาให้เลยนะคะเขาพันยอดลิงก์มาให้เราแบบอัตโนมัติเลย ก็คือบอกให้รู้ว่า วันที่ 20 มีการรับเงิน มานะคะ โครงการหนูน้อยฟันดี 25,000 บาทนำฝากธนาคารทันทีเลย ฉะนั้นยอดเงินสดคงเหลือยกไปก็เท่ากับ0นะคะ ไม่มีค้างในมือเพราะว่าเรานำฝากธนาคารหมดแล้วนะคะ ทีนี้ยอดเงินตรงนี้ของเดิมมีเงินอยู่ 595,000 กว่าบาทเนาะ ทีนี้พอมีการได้รับเงินแล้วก็นำฝากธนาคาร ไป 25,000 ยอดเงินคงเหลือในธนาคารของศูนย์เด็กเล็กก็เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นมาจาก 500,000 ก็บวกไปอีก 25,000 ก็เป็น 600,000 กว่าบาทนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ด้วยค่ะ ยอดตรงนี้นะคะ ต้องเท่ากันเสมอ เท่ากันเสมอก็คือยอดต้องเป็น0ต้องเป็น0บาทนะคะ ถ้ามีเป็นตัวเลขเมื่อมาแสดงตรงยอดนี้เมื่อไหร่แปลว่าไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเท่ากันต้องเป็น0บาทอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วก็ กดปุ่มตรงรูปบ้านรูปโฮมนะคะ เพื่อกลับไปสู่หน้าจอหลักค่ะ ไป เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระบวนการของการบันทึกรับเงินอุดหนุนรับล่วงหน้านะคะ ของศูนย์เด็กเล็กนะคะ ก็จะมีขั้นตอนการบันทึกบัญชีในโปรแกรม Auto Excel เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊โอทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ